กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม และท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านด้วยความเคารพ กับผมนายสมบัติ แจ่มจันทร์เกษมประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐม ในนามพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐม คณะกรรมการจัดงาน และผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีเปิดงานณที่นี้ ขอขอบคุณ ท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้สละเวลามีค่าของท่านให้เกียรติ มาเป็นประธานพิธี เปิดงานเทศกาลอาหารขึ้น ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน นับเป็นปีที่ ยี่สิบแปด เพื่อสนองตอบต่อนโยบายรัฐบาลในขณะนั้น ที่กำหนดให้ทุกจังหวัดจัดงานให้เป็นประเพณีแต่ละจังหวัดตามสภาพทางเศรษฐกิจ ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนั้นๆวัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อประชาสัมพันธ์ ชื่อเสียงสินค้าผลผลิตด้านการเกษตรและอาหารนานาชนิด ให้เป็นที่รู้จัก
จังหวัดนครปฐม ท่านประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐม คณะกรรมการจัดงาน เพื่อนข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีเกียรติตลอดจนพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมที่เคารพรักทุกท่าน ผมเองนั้นมีความรู้สึกยินดีนะครับและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่คณะกรรมการจัดงานนั้น ได้โอกาสผมมาเป็นประธานพิธีเปิดงานเทศกาลอาหาร ผลไม้ของดีนครปฐม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันเสมอว่าวันหนึ่งคนนครปฐมคงจะมีโอกาสได้ไปเป็นเกียรติได้เปิดงานใหญ่ๆจังหวัดของตัวเอง และวันนี้ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระร่วงโรจนเวทที่ผมอาราธนามาอยู่ตลอดก็ได้เป็นจริง จังหวัดนครปฐมนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เราร่วมอกร่วมใจกันสร้างสินค้าที่มีชื่อเสียง เรามีเอกลักษณ์ ของเรา ไม่ว่าจะเป็นส้มโอข้าวหลาม และมีอาหารมากมายราชวังสนามจันทร์ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยถ้ามานครปฐมนั้นนอกจากรู้ว่าเรามีข้าวหมูแดงเลี้ยงหมูเป็นอาชีพเรายังมีโต๊ะจีนซึ่งเป็นเศรษฐกิจอันลือชื่อไปทั่วประเทศของเรา
พุทธยมังคะเม อปราชิตาปา
ของที่ระลึกนั่นก็คือส้มโอ ที่มอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งท่านเป็นประธานในพิธีร่วมประชุมในการที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาครับ นั่นเป็น